ต้องเซตนี้จบทุกปัญหายืดนะวันนี้ชนมาตอบคำถามสำหรับทางบ้านที่ถามมาว่าพี่ หนูอยากจะยืดผมนะคะ หนูต้องใช้เซตไหนบ้าง เอาแบบจบครบวงจรเลยนะคะ วันนี้ชนเอาทางลัดนะคะ คนที่อยากยืดผมและผมสุขภาพดีนะคะ ไม่อยากให้ผมแห้งเสีย ไม่อยากให้ผมแบบบางคนหลังยืดอะผมจะช็อต ผมจะถูกไฟความร้อนอะมันทำให้ผมเสียใช่ไหม แต่วันนี้ลูกค้าที่ทักมาใน LINE แอดนะคะชนจะมาบอกว่าใช้เซตไหนที่แบบว่าครบวงจรหลังยืดนะคะ ตามด้วยตัวไหนนะคะ ที่ให้ผมสวยนะคะ เรียงเส้นสวยแบบเร็วที่สุดนะคะ ไลฟ์สดนี้มีคำตอบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า ในการยืดผมอะน้ำยาตัวท็อปนะคะ ที่ชนชอบมากๆนะคะ เป็นน้ำยายืดที่ชื่อว่า ชิเชโดนะคะ เป็นน้ำยายืดที่ชื่อว่าชิเชโดนะคะ คือชนอะใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้มันตอบโจทย์ 1เลยไม่เหม็นนะคะ2นะคะ ตรงนานถึง 6 เดือนเลยนะคะ กว่าเราจะไปยืดใหม่นะ เราก็แบบว่ามันคุ้มค่าคุ้มเงินคุ้มใจอะนะคะ แล้วก็กล่องใหญ่อะจะใช้ได้2ครั้ง 1 ปียืดได้2ครั้งนะคะ ชนจะยืด6เดือนครั้งนะคะ 6 เดือนครั้ง เดี๋ยวชนขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีคนที่มาชมย้อนหลังนะคะ วันนี้มาตอบคำถาม
ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
โอเค
ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง
มา ใครสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถพิมพ์มาได้นะคะ สงสัยอยากรู้ตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์มาได้นะคะ ต้องเซตนี้เท่านั้นนะคะ คนที่อยากยืดจบครบเลยว่าหลังยืดไปแล้วคนที่ผมสวยๆกันนะเขาใช้อะไรกันนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกล่องใหญ่สำหรับคนที่ผมยาวนะคะ ผมอยากสิก เอ้ย ผมอยากโศก ผมหยิกนะคะ แล้วก็คนผมฟู คนที่ไม่ได้ทรงนะคะ สูตรสีแดงนี่เป็นสูตรสำหรับผมเส้นใหญ่นะคะ แข็งแรงธรรมชาตินะคะ เวลาใช้ครีมยืดให้เลือกตามสภาพเส้นผม เวลาใช้ครีมยืดนะคะ ให้เลือกตามสภาพเส้นผมนะคะ เพราะมันมีผลมากว่าผมจะเสียหรือไม่เสียนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าผมบ๊อบนะ ผมบาง ผมบาง ผมน้อย ผมปะบ่านะคะ ใช้กล่องเล็กนะคะ ใช้กล่องเล็กนะ ผมหนา ผมยาว ผมเยอะนะคะ ผมดก อยากโศก ใช้กล่องใหญ่นะคะ สองตัวนี้เลือกให้เหมาะตามความยาวของเส้นผมนะคะ ไม่ต้องซื้อตามชนก็ได้ แต่ส่วนมากชนจะซื้อกล่องใหญ่นะคะ เพราะว่าปีหนึ่งยืด2ครั้ง ปีหนึ่งยืด2รอบนะคะ อ่ะเมื่อเลือกน้ำยาเสร็จแล้วใช่ไหมคุณก็ไปเลือกร้านนะคะ ไปเลือกร้านที่คุณไดผมนะคะ แล้วเขาหนีบผมละเอียดนะคะ ไปยืดร้านนั้นนะคะ ห้ามยืดเองนะคะ ในชีวิตผู้หญิงคนเรานะ ทุกอย่างทำได้หมดเลยยกเว้นยืดผมกับตัดผมทำไม่ได้ ดัดผมทำไม่ได้ ต้องให้ร้านทำให้ ฉะนั้นวิธีการเช็คนะคะว่าร้านนั้นน่ะมีฝีมือหรือเปล่าให้ไปสระไดร์ก่อน ไปสระไดร์แล้วบอกเขาว่าถ้ายืดเอาน้ำยามาคิดเท่าไหร่ คิดเฉพาะค่าทำอ่ะกี่บาทนะคะ แล้วค่อยไปยืดร้านนั้น เสร็จปุ๊บนะ คุณก็หลังยืดเสร็จแล้วนะคะ ผ่านไป 2 อาทิตย์ใช่ไหม ให้เปลี่ยนครีมนวดนะคะ ให้เปลี่ยนครีมนวดเป็นทรีทเมนต์ก่อน ให้เปลี่ยนครีมนวดเป็นทรีทเมนต์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมอ่ะมันช้ำมา มันใช้ความร้อนเยอะ มันยืดนานนะคะ คุณก็ต้องเปลี่ยนครีมนวดผมนะคะ เป็นทรีทเมนต์นะคะ แต่ว่าสูตรนี้ที่ฉันเอามาขายอ่ะ มันเป็นสูตรแคราตินผสม argan oil นะคะ มันเป็นสำหรับป้องกันและฟื้นฟูผมเสียนะคะ มันเป็นแบบป้องกันและฟื้นฟูผมเสียนะคะ เพราะว่าผมคุณอ่ะผ่านการยืดมานะคะ มันค่อนข้างช้ำนะคะ ตัวนี้ให้คุณหมักไว้ 5 นาทีนะคะ ใช้หลังสระผม ใช้หลังแชมพู แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะครีมนวดอะเอาทิ้งไปเลย เอาออกจากห้องน้ำเลยนะคะ ให้ใช้ทรีทเมนต์ก่อนช่วงแรกนะคะ ตัวนี้หมักไว้ 5 นาทีนะ 1 กล่องจะมี 12 ซองนะคะ ขายยกโหลนะ 1 กล่องจะมี 12 ซองนะคะอ่ะตัวนี้นะ เมื่อวานนี้ขายดีมากออกดีมาก กลิ่นมันหอมนะคะ ผมมันนิ่มนะคะ ตัวนี้ไปฟื้นฟูพวกผมแห้งเสีย ผมกล้านๆตัวเนี้ยให้ฟื้นไว เป็นแคราติน and argan oil นะคะ ตัวนี้เป็น 60 ml นะคะ ถ้าซองเดียวอยู่ที่ 59 บาทนะคะ แต่ว่าขายยกโหลนะคะ ขายเป็นโหล เสร็จปุ๊บนะคะ พอคุณสระผมเสร็จแล้วนะคะ ใช้ผ้าขนหนูซับหมาดๆนะคะ ห้ามทำแบบนี้นะ คนบางคนน่ะชอบเอาผ้าเช็ดตัวมานะคะ แล้วก็มาทำแบบนี้ทำให้ผมยิ่งช้ำทำให้ผมยิ่งเสียนะคะ ห้ามเช็ดหัวแบบนั้น ให้ซับซับกดกดกดนะคะ เสร็จปุ๊บ ให้ตามด้วยนะคะ แคราติน and argan oil นะคะ เป็น hair serum นะคะ ตัวนี้เป็น hair serum นะคะ ใส่ที่ปลายผมตั้งแต่ติ่งหูลงมานะคะ ให้เช็ดผมหมาดๆนะคะ แล้วก็บีบตัวนี้ใส่ที่ปลายผมนะคะ อันนี้คนที่ยืดนะต้องดูนะ เพราะว่ามันสำคัญมาก ผมคุณจะกล้านหรือจะสวยอ่ะอยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะเริ่มต่อ ตามด้วยตัวนี้แคราติน and argan oil นะคะเซตนี้ คือดีมาก เสร็จปุ๊บ ปล่อยไปสักพักหนึ่งนะคะ ให้คุณใส่ Hair Coat นะคะ Hair Silky นะคะ วิตามินซีตัวนี้นะ ตัวนี้จะปกป้องฟื้นฟูผมเสียสีผมที่ติดนานนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณก็ใส่ กด 2 กดพอนะคะ แล้วก็ใส่ที่ปลายผม เนี่ยกลิ่นหอมมากเลยชอบนะคะ ให้มันไปปิดเกล็ดผมนะคะ ให้มันไปปิดเกล็ดผม เนี่ย เวลาใส่ให้ใส่ที่ปลายผมนะ ตรงหัวไม่ต้องใส่นะ ให้ใส่ที่ปลาย เพราะว่าเราจะไปซ่อมแซมที่ปลายนะคะ ตัวนี้กลิ่นหอมแล้วก็ทำให้ผมอะสุขภาพดีนะคะ ชนใช้มาตลอดเลย ตลอด 3 ปี คือมันดีอะ แล้วก็ผมมันก็ไม่แห้งด้วย เวลาทำทรงไหนก็ มันล็อกผมนานอะแล้วก็มันไปปิดเกล็ดผมนะคะ ผมดีมากเลยนะคะ นี่คือเซตทั้งหมดนะคะ แค่คุณใช้เซตนี้เซตเดียวนะ จบทุกปัญหาเรื่องการยืดผมนะคะ คนที่ผมแห้งเสีย คนที่คุณไปยืดมานะคะ เพราะคุณขาดสิ่งเหล่านี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ให้ทัก LINE แอดมาเลยนะคะ ตรงนี้ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อนะคะ ติดต่อ LINE แอดเลยนะคะ ที่ร้านจะเป็นแบบจ่ายสดเนาะ จะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ฉะนั้นนะถ้าเกิดใครอยากได้อะขอแบบเงินสดอย่างเดียวนะจ๊ะ อ่ะ คราวนี้ใครอยากยืดผมนะคะ พอยืดผมเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ คุณจะมั่นใจมากขึ้น คุณจะบุคลิกดีนะคะ แล้วก็เวลาคุณยืดผมใช่ไหม มันจะไปปิดกรอบกรามนะคะ แล้วก็ผมอ่ะไม่ต้องหนีบเยอะประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ทำผมแบบ เบาๆอ่ะไม่ต้องหนีบเยอะนะคะ มันก็จะดูแบบธรรมชาติ มันจะดูแบบมั่นใจดูบุคลิกดีดูหน้าหวานขึ้นมานะคะ วันนี้ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แนะนำว่าการยืดผมนะคะ ตอบโจทย์ การยืดผมนี่คือทำให้คุณสวยขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นนะคะ ต้องเซตนี้เท่านั้น แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้า สวัสดีค่ะ